สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะ กลับมาติดตามข่าวภาคเหนือที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าในทุกพื้นที่มีการเร่งระดมฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในพื้นที่เชียงใหม่เหมือนกันครับก็มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดของจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการมาถึงทุกวันนี้ครับห้าเดือนแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะไปติดตามความคืบหน้าการฉีดวัคซีนจากคุณธีรพงษ์โลหะวัชระที่ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปติดตามได้จากรายงานครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับเริ่มมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่เดือนเมษายนจนตอนนี้นะครับเข้าสู่เดือนกันยายนแล้วนะฮะประมาณการก็ประมาณ ห้า เดือนแล้วครับโดยที่ตั้งเป้าของจังหวัดเชียงใหม่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนคนครับซึ่งวันนี้ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ครับจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยนะครับกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านรัฐพล นาราดิศรนะครับถึงประเด็นของการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่วันนี้กันครับว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปอย่างไรแล้วบ้างครับ สวัสดีครับท่านรองครับ ก่อนอื่นครับคงต้องถามครับว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับมีการตั้งเป้าของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดเนี่ยจากจำนวนประชากรทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็มีเป้าเท่าไหร่ครับตอนนี้
ครับก็เรียนว่าตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ว่าการฉีดของวัคซีนที่จะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับ พี่น้องประชาชนคนในพื้นที่นั้น
ครับ
จะต้องได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถ้าในภาพรวมของประชากรของจังหวัดเชียงใหม่ก็มีอยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคน
ครับ
นะฮะถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คิดเป็นหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับดังนั้นเนี่ย ในการฉีดวัคซีนที่เป้าเราต้องการก็คือหนึ่งล้านสองแสนคนเพื่อที่จะครอบคลุม
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ในในปัจจุบันนะครับตอนนี้เรามีการฉีดไปแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
ขณะนี้เนี่ยห้าเดือนเราเริ่มฉีดตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะครับก็ได้ประมาณ สามสิบ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ในส่วน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั้นเป้าของเราเนี่ยที่จะต้องฉีดให้กับผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มผู้มีโรคกลุ่มโรค ที่มีความเสี่ยงเนี่ย
ครับ
หรือที่เราเรียกกันว่ากลุ่มหกศูนย์เจ็ดแล้วก็บวกหญิงตั้งครรภ์อีกหนึ่ง หนึ่งรายเนี่ยก็เป็นหกศูนย์แปดเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อยู่ประมาณ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะเราฉีดได้ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะและในส่วนของกลุ่ม โรคเสี่ยงเจ็ดโรคเนี่ยก็ได้ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตามเป้าที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้นะครับว่าภายในเดือนตุลา
ครับ
ภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ยในก่อนถึงวันที่สิบสองก่อนถึงวันที่แปดกันยาเนี่ยเราน่าจะได้กลุ่มพวกกลุ่มโรคตามตามเป้าหมายกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ย น่าจะได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับในส่วนของทั้งเดือนกันยาทั้งเดือนตุลาเนี่ยก็ควรที่จะได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งขณะนี้เนี่ยถ้าหากดูตาม สถิติการฉีดวัคซีนของทุกๆวันของเราเนี่ยก็เป็นไปตามยังยังอยู่ในตามเป้าหมายอยู่ครับ
ก็คือเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้เบื้องต้นใช่ไหมฮะอย่างนี้ในกลุ่มหกศูนย์แปดใช่ไหมครับคือกลุ่มที่จะมีการเร่งฉีดก่อนแล้วในกลุ่มของผู้ที่ลงทะเบียนในทั้งระบบหมอพร้อมแล้วก็กำแพงเวียงของจังหวัดเชียงใหม่เองตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของระบบหมอพร้อมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดว่าให้ผู้ลงทะเบียนในบัญชีหมอพร้อมนะครับและให้มาลงทะเบียนแล้วก็ให้มาฉีดวัคซีนตามตาม เวลาแล้วก็ตามสถานที่ที่นัดหมายไว้เนี่ย เราก็ได้ดำเนินการ ฉีดในระบบของหมอพร้อมจนเสร็จแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็มีการตั้งในระบบของกำแพงเวียงซึ่งเป็นระบบแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกำหนดให้บุก พี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมาลงทะเบียน ในระบบในระบบกำแพงเวียงนะครับเพื่อที่จะจะจองคิวในการฉีดวัคซีนสำหรับบุคคลโดยทั่วไป ขณะนี้เนี่ยในบัญชีกำแพงเวียงเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทแรกก็คือกลุ่มหกศูนย์แปด แล้วก็ประเภทที่สองก็คือกลุ่มบุคคลโดยทั่วไปกลุ่มหกศูนย์แปดเนี่ยเราก็จะ เชิญนะฮะลงทะเบียนเสร็จเราก็จะ เชิญเข้ามาฉีดก่อนนะครับ
ในในตอนนี้เนี่ยวัคซีนที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการฉีดก็จะเป็น ซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกาเข็มสองมีพี่น้องประชาชนหลายๆท่านที่มาฉีดแล้วรับเข็มแรกไปแล้วก็อาจจะมีความห่วงกังวลว่าเอ๊ะเข็มสองเนี่ยจะได้ฉีดตามนัดจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีคนถามตรงนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับท่านรองฮะตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเป็นหลักสูตรที่ได้รับเข็มหนึ่งไปแล้วเนี่ยกับเข็มสองเนี่ย ท่านอย่ากังวลเลยนะฮะว่าเราจะไม่ได้รับเข็มสองเพราะในในในการลงระบบในการลงทะเบียนของในการจัดการของทาง โรงพยาบาลทางศูนย์ฉีดต่างๆเนี่ยเขาจะกันเข็มสองให้ท่านให้ให้ทุกท่านไว้อยู่แล้วนะครับการสลับวัคซีนหรือการฉีดวัคซีนไข้เนี่ยมันมีผลที่จะทำให้ภูมิคุ้มกัน ใน ของพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมีมีภูมิคุ้มกันเป็นมาตรฐานตามปกติทั่วไปซึ่ง ในการเริ่มต้นโครงการเนี่ยการฉีดคนไม่มั่นใจเนี่ยมีมากนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยคนก็เริ่มเข้าใจนะครับทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ก็มีความมั่นใจสูงเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้คน มาฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้น
ครับจริงๆศักยภาพในการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่เองเนี่ยครับสามารถถึงจุดสูงสุดได้วันละประมาณกี่รายหรือว่ากี่คนนะครับท่าน
เราประเมินไว้นะครับว่าถ้าหากว่าฉีดรวมกันแล้วเนี่ยพร้อมกันทั้งจังหวัดเนี่ยก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เต็มที่ขึ้นไปถึง สองหมื่นสี่พัน นะครับขณะนี้ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า จะให้การเพิ่มเป้าหมายในจุดการฉีดในแต่ละพื้นที่เนี่ย ตอนหลังมาเนี่ยเราใช้วิธีการเข้าถึงชุมชนนะครับในการทำโมบายเข้าไปในถึงพื้นที่ในในพื้นที่ตำบลห่างไกล ตำบลต่างๆพบว่าประสบความสำเร็จฮะก็คือว่า จาก จำนวนคนฉีดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการฉีดในแต่ละอำเภอนี่ค่อนข้างต่ำแต่เมื่อจัดทำ mobile unit เข้าไปจนถึงในพื้นที่แล้วประชากรที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ย ก็เข้ามาฉีดวัคซีนขึ้นเป็นจำนวนมากในมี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 อัตราที่เพิ่มสูงขึ้น ก็ไปถามแล้วนะฮะว่าเกิดเหตุอะไรทำไมยังทำไมถึงจะมีความ การฉีดวัคซีนทั้งสูงขึ้นในในระดับการใช้ใช้โมบาย ก็เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ที่เรากลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยเป็นผู้สูงอายุ เป็นกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวเจ็ด เจ็ดโรคนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าพอไปฉีดโรงพยาบาลเนี่ยคนก็ไม่ค่อยอยากไปนะครับกับเรื่องของการเดินทางด้วยซึ่งบางอำเภอของเราเนี่ย ระยะทางจากโรงพยาบาลกับตัวบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างห่างไกลแต่ถ้าพอเข้าไปถึงในพื้นที่ปุ๊บเนี่ยประชาสัมพันธ์ชี้แจงทำความเข้าใจคนก็มาฉีดเป็นจำนวนมาก
อันนี้ขออนุญาตเรียนถามเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งครับเพราะว่าในช่วงท้ายๆที่ผ่านมาเนาะมันมีการพูดถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่สามของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะฮะตรงนี้ของจังหวัดเชียงใหม่เองมีการดำเนินการตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะท่าน
ขณะนี้เนี่ยเราก็ได้รับจัดสรรนะครับเป็นไฟเซอร์นะครับที่ที่ได้รับการจัดสรรวัคซีน สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และก็บุคลากรด่านหน้าขณะนี้เนี่ยก็เราก็ได้ดำเนินการฉีดไปแล้ว บางส่วนนะครับและส่วนใหญ่ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่ง ก็ยังมียังคงค้างอยู่ครับเนื่องจากว่าปริมาณของวัคซีนที่ได้มายังไม่ไม่ไม่เพียงพอแต่สำหรับเป็นกลุ่มที่เป็น ต้องการที่ไม่ใช่เป็นยี่ห้อเป็นยี่ห้อนี้เนี่ยก็ก็เยอะก็มีนะฮะก็มีจากที่เดิมเนี่ยที่เป็นเข็มเข็มสามที่คนส่วนใหญ่ที่ต้องการฉีดแอสตราก็ในส่วนบุคลากรทางการแพทย์บุคลากรด่านหน้าเราก็ฉีดไปได้ประมาณตามความต้องการของเขาเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
สุดท้ายครับอยากให้ท่านรองผู้ว่าครับฝากถึงพี่น้องประชาชนครับที่กำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะจะลงทะเบียนดีไหมจะฉีดดีไหมถึงคิวแล้วไม่อยากไปฉีดเลยอย่างเงี้ยนะครับ อยากจะให้ท่านรองแนะนำหรือว่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนหน่อยครับกับการฉีดวัคซีนครับ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า วัคซีนที่เราได้รับการจัดสรรมาเนี่ย ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะมีสร้างภูมิให้กับพี่น้องประชาชนได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ผ่านการ ประเมินจากฝ่ายวิชาการทั้งของกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับของส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่าสามารถที่จะ ป้องกันนะครับ การติดเชื้อ อย่างร้ายแรงได้นะครับ ดังนั้นก็เชิญชวนนะครับทั้ง กลุ่มบุคคลที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก่อนนะครับว่าขอให้ ให้ความมั่นใจแล้วก็แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในการ ฉีดวัคซีนแล้วก็ในคุณภาพของวัคซีนของของของประเทศเรานะครับ
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านรัฐพล นราดิศรที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ สำหรับการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดำเนินการมา ห้า เดือนแล้วนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าใครก็ตามที่มาฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วรับรองได้ว่ามีเข็มที่สองแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงกังวลแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับเข้ามาร่วมฉีดวัคซีนกันเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะครับให้จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยกลับมาสามารถดำเนินการทางเศรษฐกิจต่างๆได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวัคซีนร่วมกันนั่นเองครับ